ไม่ได้เชื่อมต่อไม่ได้เพราะมันไม่ไม่ได้รู้จักเครื่องเหรอ เชื่อมต่อไม่ได้
เรือเรือจม ไม่นะเรือฉัน
แล้วทำไม
ฮัลโหลว่าไงนาย อี อุ้ยยังไม่มาเนี่ยเล่นอีกปู้ยิงยิงผู้ไม่มีใครเห็นเลยเนี่ย ไม่นะยิงอีกครั้งนี้นะนี่นายนายฉันมีอะไรให้ดูนี่ดูดิ นี่ฉันเป็นนักมายากลดูนะ
มนแคน
ปิ้ว เป็นอะสวยปะล่ะ แทนแทนแทนพออีกกูจะ
โอ้
อยากกลับบ้าน
มนแคนแก่นคูน
วันแล้ววันเล่า เฮ้ย มาอะไรเฮ้ยอะไรใครพัมกันหรือเปล่า ดูแป๊บ ฮะปอบหรือเปล่าอีไอ้ปอบเอ้ยอะไรเกินไม่ใช่ปอบเว้ยกินนกเฮ้ยของฉันเออ เฮ้ยต่อยกันอยู่ได้ต่อยกันทำไม หมัดเฮ้ยหมัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เฮ้ยต่อยกับฉันนะไม่เฮ้ยเขาไม่เล่นเว้ยนี่หิวหิวอยู่นี่ พามหาอะไรเลย เออช่วยด้วยช่วยด้วย ดึงอย่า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 ทำไมมันยาวขึ้นเรื่อยๆเลยอย่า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  นี่แหละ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  อืม เราไม่ทำมาเถียงกันเลย เราก็ได้กินทั้งสองฝ่ายแล้วอืมดูดิมีนกด้วยอ่ะฉันให้นายแล้วกันอืม thank you นี่แน่ ผมให้กินอย่างนี้โอ้ยอร่อยแซ่บ ฉันทำอะไรดูนี่นักมายากลกับ เสกกระต่ายจกออกมา อาหารติง แดกแม่ง อุ้ยใช้ได้ อืม เอ้ย สบาย เราเต้นด้วยกันและก็ทำอะไรไม่รู้ด้วย กันนี่ป้าแบ่งกันดอกไม้แล้วขอบคุณนาย นี่โลมาขี่แป้งหรือกลับบ้านก็ขี่ไม่ได้นี่เออเอบักกะเน่งเอแม่ง อะ ยา ไททานิกแม่งเลยล้อเลียนเขานี่ปลาปลาปลากูไม่กินเดี๋ยวกูมาเล่นเฮ้ยตบมือนี่นี่นุกนุกนุกสิมึงนุกนุกไหมนุกเหมือนกันเลยเพื่อนเฮ้ยเหนื่อยฉันเหนื่อย ฉันเริ่มหิวแล้วสินะ เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย หิวก็หิว อืม เออเฮ้ยแมงวัน เออ เรื่องไป เฮ้ยเพื่อนตายนะ ฉันไม่ไหวแล้วนายอย่าตายดินี่ ฉันขอดูอาหารแป๊บนึงนะอาหารไม่มีแล้ว เฮ้ย พลังนกอืมย่า นกหมดแล้ว อืมเราตกแน่แน่อืม ไม่หรอก นี่ยังไม่ก้อนอีกย่าย่า นี่เป็นไงล่ะ มันไร้สาระแต่ฉันสร้างเรือให้ดู ฮะ อะไรนะ นี่ เห็นไหมเจ้า อะไรเดี๋ยวฉันจะสร้างเรือให้ดูนะกระจอ อะไรของแกชั่ว ไอ้เหี้ย มึงมีก็ไม่บอกตันแตน